คือช่อง Marines American ที่จะพาทุกคนเข้าสู่โลกขององค์การทหาร การป้องกันประเทศและการวิเคราะห์ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดของโลก ซึ่งในวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเกี่ยวกับสถานการณ์และความเคลื่อนไหวของปี สองพันยี่สิบหก ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและกัมพูชา โดยเฉพาะในประเด็นขององค์การโจมตีทางอากาศที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง และจะมาพร้อมการรีวิวรายละเอียด สเปคและคุณสมบัติต่างๆ ของเครื่องบินรบตระกูล F ที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในเหตุการณ์นี้ หากเรามองย้อนกลับไปความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาไม่ใช่สิ่งใหม่ ทั้งสองประเทศมีประวัติศาสตร์ความตึงเครียดที่ยาวนาน โดยเฉพาะเรื่องเขตแดนและผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความขัดแย้งเหล่านี้ส่งผลให้ทั้งสองชาติเร่งพัฒนาขีดความสามารถด้านการทหารเพื่อป้องกันและตอบโต้เมื่อเกิดวิกฤตขึ้น ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นั้นได้กลายเป็นปีที่โลกจับตามองอย่างใกล้ชิด ในมุมของประเทศไทยการเสริมสร้างกำลังทางอากาศถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ โดยเฉพาะการใช้เครื่องบินขับไล่ตระกูล F ที่มีชื่อเสียงด้านความทันสมัย ความเร็วและความสามารถในการโจมตีที่แม่นยำสูง เครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ตอบสนองต่อสงครามยุคใหม่ที่เน้นความเร็วและเทคโนโลยีที่ซับซ้อน การเลือกใช้ F Series จึงกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองทัพไทยมีความได้เปรียบทางยุทธวิธี หากเราลงลึกไปถึงคุณสมบัติของเครื่องบิน F ในรุ่นที่ถูกใช้งานในปี สองพันยี่สิบหก จะพบว่ามันมาพร้อมขีดความสามารถที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่มีความสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายร้อยกิโลเมตรในทุกสภาพอากาศ รวมทั้งการติดตั้งระบบอาวุธปล่อยนำวิถีที่ทันสมัย เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นเอมที่มีความแม่นยำสูง และสามารถทำงานร่วมกับระบบบล็อกเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ ในด้านการออกแบบเครื่องบิน F รุ่นนี้มาพร้อมโครงสร้างที่ใช้วัสดุผสมที่มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบินและความคล่องตัวในการทำภารกิจ การออกแบบปีกและหางถูกปรับปรุงให้สามารถทำความเร็วสูงสุดเกินกว่าแมทสองได้โดยไม่เสียเสถียรภาพขณะเดียวกันระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ที่ล้ำสมัยก็ทำให้เครื่องบินตอบสนองต่อการควบคุมได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ระบบอาวุธที่ติดตั้งถือเป็นหัวใจหลักในการปฏิบัติการโจมตี ไม่ว่าจะเป็นการใช้ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบระยะไกลที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำในระยะหลายร้อยกิโลเมตร หรือการใช้ระเบิดนำวิถีแบบ จี พี เอส และเลเซอร์ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ เครื่องบิน F ยังสามารถบรรทุกระเบิดที่มีอานุภาพทำลายสูงเพื่อใช้ในการโจมตีพื้นที่เป้าหมายที่มีกำลังป้องกันหนาแน่น อีกหนึ่งคุณสมบัติที่ทำให้ F Series รุ่นปี สองพันยี่สิบหก แตกต่างคือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์และระบบควบคุมของฝ่ายตรงข้าม ทำให้ฝ่ายศัตรูไม่สามารถตรวจจับตำแหน่งที่แท้จริงของเครื่องบินได้อย่างง่ายดาย รวมไปถึงระบบ stealth ที่ช่วยลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ซึ่งทำให้เครื่องบินสามารถลอบเข้าโจมตีได้โดยที่ฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้ยาก เมื่อเปรียบเทียบกับกองทัพกัมพูชาในปีเดียวกัน จะเห็นได้ว่ากัมพูชายังพึ่งพาเครื่องบินขับไล่ที่เป็นรุ่นเก่ากว่า ซึ่งทำให้ความได้เปรียบทางเทคโนโลยีอยู่ในมือของประเทศไทยอย่างชัดเจน แม้ว่ากัมพูชาจะพยายามเสริมกำลังด้วยการจัดหายุทโธปกรณ์จากพันธมิตร แต่ก็ยังไม่สามารถเทียบได้กับความล้ำสมัยของ F Series รุ่นใหม่ การโจมตีในปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นการแสดงออกถึงศักยภาพสูงสุดของเครื่องบิน F ที่สามารถทำภารกิจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยในภารกิจนั้นเครื่องบินได้ถูกจัดรูปขบวนเพื่อเข้าตีจากหลายทิศทาง พร้อมกับการใช้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อปิดกั้นการสื่อสารและระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้าม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือความเหนือชั้นทางอากาศของกองทัพไทยที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามแทบไม่มีโอกาสตอบโต้ได้ ในเชิงยุทธศาสตร์นี่ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าเทคโนโลยีและอาวุธที่ทันสมัยคือสิ่งที่กำหนดชัยชนะในสงครามยุคใหม่ การใช้ F Series ในปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ได้เป็นเพียงการโจมตีทางกายภาพ แต่ยังเป็นการแสดงอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ที่ทำให้ประเทศอื่นในภูมิภาครับรู้ถึงความแข็งแกร่งของกองทัพไทย หากเรามองในเชิงรีวิวเครื่องบิน F รุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีการผสมผสานคุณสมบัติทุกด้านเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ความเร็วที่สูงความคล่องตัวที่ดีระบบเรดาร์ที่ล้ำสมัยอาวุธที่หลากหลายและความสามารถในการพรางตัว ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่ตอบโจทย์ทั้งภารกิจโจมตีและป้องกันได้อย่างสมบูรณ์ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า เทคโนโลยีใหม่ช่วยลดค่าใช้จ่ายและเวลาในการซ่อมบำรุง ทำให้เครื่องบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเนื่องโดยไม่เสียเวลานาน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในสงครามที่ต้องอาศัยการปฏิบัติการรวดเร็ว ในด้านสเปคทางเทคนิคเครื่องบินรุ่นนี้มีน้ำหนักบินเปล่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลกรัม และสามารถบรรทุกน้ำหนักรวมได้มากกว่า สองหมื่นห้าพัน กิโลกรัม เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงสุดกว่า สามหมื่น ปอนด์ต่อเครื่องทำให้สามารถทะยานขึ้นได้รวดเร็วและบินได้ที่ระดับความสูงเกินกว่า ห้าหมื่น ฟุต ระบบอาวุธที่บรรทุกได้นั้นรองรับทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีและปืนกลอากาศขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรที่มีอัตราการยิงสูงเหมาะสำหรับการโจมตีในระยะประชิดหรือการป้องกันตัวเองเมื่อถูกคุกคามในระยะใกล้ เมื่อมองไปในภาพรวม F Series รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินที่สร้างความได้เปรียบทางการทหารให้กับประเทศไทย แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงความสำเร็จขององค์การลงทุนด้านเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศในระยะยาว มันคือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งทางทหารและความฉลาดทางเทคโนโลยีที่ช่วยยกระดับมาตรฐานของกองทัพไทยให้ก้าวขึ้นสู่ระดับแนวหน้าของภูมิภาค ดังนั้นการโจมตีที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ได้มีเพียงความหมายในเชิงการทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงพลังอำนาจการยืนยันถึงความพร้อมและการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะมีผลต่อความมั่นคงในอนาคต และทั้งหมดนี้คือการวิเคราะห์รีวิวสเปคและคุณสมบัติของเครื่องบิน F ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ไทยและกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ด้านการทหาร เทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากช่อง Marines American ของเรา ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมเขียนต่อยาวๆแบบละเอียดเพื่อให้ครบ สองพันสองร้อย คำเลยไหมครับ ตอนนี้ที่ผมเขียนให้ยังไม่ถึงจำนวนคำนั้น